จะลุกหรือยัง
อ่า จะลุกหรือยังอ่ะลุกลุกลุกอ่ะลุกพร้อมกันอะไร
เออระวังกลัวจะไม่ลุกนะครับ หรือไม่กลับบ้านไปเมียรู้อาจจะไม่มีอะไรให้ลุกนะครับ
<laughs> เอาไปอย่างนั้น อ่า นะก็เป็นเรื่องชื่นชมคือชื่นชมแจมแบบว่าแซวแซว
ครับ
อ่าเรียกว่าแซวดีกว่าก็
อ่า
เรื่องตีกันสอกเขาเขาหรือเนี่ยแบบว่าหลังจากว่านอกเกมนิดนึงไปสะกิดเขานิดนึงไปผลักไม่มี
ครับ ก็โอเคนะถือว่าเป็นเอาเรื่องดีๆของทีมชาติไทยมาแซวเล่นกัน
เออ อืม คือมีความเห็นหนึ่งเขาบอกว่าวินนี่มีส่วนคือการสั่งเกมเนี่ย
นะครับ ครับ
การสั่งว่าเฮ้ยอย่าอย่าไปเอาคืนเขานะมัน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 มีอาจจะแบบว่าทำเพื่อชาติแล้วอย่าอ่าเป็นไปได้อย่าไปทำอย่างนี้คืนนะไม่ดีนะจะโดนเหลืองโดนแดงโดนอะไรอย่างงี้อ่ามันจะไม่มีผลต่อเกมหน้าต้องรักษาควบคุมอารมณ์ไว้
เป็นไปได้ครับ ครับหรือวินนี่อาจจะบอกว่าถ้าเกเรแมตช์หน้าไม่ต้องลงนะไม่ให้ลงเออ
โค้ชต้องมีส่วน อ่าอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ก็เป็นไปได้
แล้วมันมีตัวอย่างคืออะไรนะอาทิตย์มั้งที่โดนใบแดงแมตช์ไหนแมตช์แมตช์แมตช์สุดท้ายของรอบแรกเจอเอ่อพม่าปะ
ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้แมตช์นั้น
อ่าพม่าที่ชนะสามอ่าสามศูนย์ตอนนั้นโดนใบแดงก็เป็นเรื่องใบแดงที่ไม่สมควรนะฮะ
ครับ อืมครับ
อ่ามีน้อยลงแต่ยังมีอยู่นิดนึง
เจ้าบาสอาทิตย์ใช่ไหม
อ่าบ้าอาทิตย์นะฮะแมตช์สุดท้ายของรอบแรกที่เจอ
ครับโดนใบแดงไป
เวียดนามเวียดนามขอโทษไม่ใช่พม่า
เจอเวียดนามใช่ไหม
เวียดนามที่ชนะสามอ่าสามหนึ่งนะฮะที่กิรติอุสยิงสองลูกไง
ครับ อ่ามง
อ่าอ่ามงใช่ไหมมงสองลูก
มงครับ
ตัวใหญ่
ตอนนี้มงอย่างเดียวเลยเตะไม่เข้าเลย
อ่าฮะ
มงสองลูกแล้วก็แมตช์สุดท้ายที่เจอกับ
ตัวใหญ่ขายาวซะเปล่าวิ่งไม่เคยทันเขาเลย
สิงคโปร์ก็มง
เออ เออ
ครับ
จอมโขกไปแล้วนะก็บางที สไตล์บอลโยนอาจจะเข้ากับกีรติเนาะ
ครับผม
อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะมาดูอีกกระทู้หนึ่งนะครับ
โอ้โหประตูนี้สำคัญมาก
เอ่อ เป็นกระทู้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มาม่าช้างน้อย
อ่าใช่เรื่องที่เราเกิดเล่าได้เรื่องตาสโมสรกับตา
<laughs> อ่า
ตาธงไตรรงค์หรือว่า
ธงชาติ
ค่ะ
ธงชาตินั่นเองที่อยู่บนเสื้อเนี่ย
ครับผม
เขาเรียกร้องอยากให้กลับมา
อืมครับ
ค่ะ
อยากอย่างน้อยก็ยังดีกว่าตาช้างน้อยใช่ไหมครับ
อ่าเป็นกระทู้พันทิปอีกแล้วนะครับอ่า
ค่ะ
เรื่องธงไตรรงค์หน้าอกเสื้อผมเป็นแฟนบอลไทยรุ่นเก่าก็แสดงว่าอายุมากแล้วแหละตั้งแต่รุ่นนี้นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์โอ้โห
ผมไม่ทันนะรุ่นเนี้ยรุ่นยังไม่ทัน
น่าจะเก่าแก่จริงๆนะครับจำได้ว่าหน้าอกเสื้อของเราจะมีตราธงไตรรงค์หน้าอก อ๋อมีตราธงไทยตรงหน้าอกแต่ปัจจุบันเป็นโลโก้ช้างศึก เมื่อวานดูบอลเห็นมาเลเซียหรือแม้กระทั่งเสื้อของโค้ชมาเลเซีย และหลายชาติในอาเซียนมีตราธงชาติติดหน้าอกเห็นแล้วรู้สึกดีกว่าเอาโลโก้อื่นมาติดซะอีก ผมอยากเห็นธงไตรรงค์กลับมาติดหน้าอกเราเหมือนเดิม ดูขลังดีแต่ ของเรามีติดด้านหลังเล็กๆดูแล้วไม่เหมาะ เป็นความเห็นเล็กๆอย่าต่อว่ากันนะครับ
อ่าคือเตือนไว้ว่าอย่าด่าเขาด้วย
เขาก็พูดถูกนะคะอ่า
อ่ะเสื้อทีมชาติชุดใหม่
นะ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยที่ต้นคอเนี่ยจะมีธงชาติเล็ก
ครับ อ๋อ
อืม
อันนี้หนึ่ง
ซึ่งมันน่าจะติดตรงหน้าอกมากกว่าอ่า
อ่ะแล้วดูความเห็นกันก่อนแล้วมา
ๆครับ
ค่ะ
เจอกันนะฮะ เห็นด้วยกับความเอ่อของธงตะชอบธงไตรรงค์มากกว่าเป็นสมาคมเดียวที่ใช้ตาโลโก้กับทีมชาติ
ค่ะ
อ่าร่วมกันกลัวว่าจะวนไปถกเรื่องช้างน้อยกันอีกสิ
ครับ
อ่าอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่าจากคุณหลังรถไฟนะครับอ่านี่ความเห็นต่อมาครับสิบกว่าปีก่อนคำถามทำไมเราไม่มีโลโก้ทีมชาติเหมือนชาติผู้เจริญในยุโรปบ้าง
สิบปีก่อน
อัน <laughs> อันทำให้สมาคมตั้งจัดประกวดจนได้ช้างน้อยยำยำมาเป็นโลโก้ บอกวันนี้คนเริ่มบอกว่าทำไมไม่เอาธง ธงชาติคนไทยมาเอาจะยากจริง
อืม
เอออันนี้พูดเรื่องจริงผมอยู่ในยุคที่ มีการประกวดนะ
ค่ะ
อ่าคือประกวดโลโก้อ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ได้ตัวนี้มา
สรุปได้โลโก้นี้มามีคณะกรรมการอะไรยังไงบ้างครับตอนนั้นจำพอจำได้ไหมสมาคมเป็นคนตัดสิน
เพราะแฟนบอล ก็สมาคม อ่า ใช่
โอ้โห
ใครส่งประกวดบ้างผมยังไม่รู้เลย
ครับ
อ่า
ความคิดเห็นต่อไปครับสากลเขาก็ใช้โลโก้ทีมชาติทีมชาติกันเกือบหมดแล้วแหละ
อ่า
เมื่อก่อนที่พวกเราเองนี่แหละที่เรียกร้องอยากจะได้โลโก้ทีมชาติจนเขาจัดประกวดเลยได้ยำยำช้างน้อยมาประดับประดับหน้าอก
อืม อืม
แม่
ก็
เขาเรียกกันจังนะยำยำช้างน้อย
ก็มันเหมือนนะ เออนะฮะเราไม่ได้แอบโฆษณาให้ยำๆนะครับแต่ว่ามันมันเหมือนนะฮะเออนะฮะ
ครับ อืม เนาะ
เหมือนมากค่ะ
เออนะฮะ เออมีมาเลเนี่ยครับเปลี่ยนจากโลโก้มาเป็นธงธงเหมือนกับเหมือนเดิม
อืมครับ
ถ้าไทยเราจะทำก็โอเคนะ
ก็ได้นะครับ
อืม อะไรมานะจากคน เอ็ม อาร์ ซี เอช จากพันทิปนะฮะเออ
ครับ ความคิดเห็นถัดไปก็มีธงนะครับ
อ่า
แต่อยู่ตรงคอเสื้อด้านหลังเอ๊ะ หรือเสื้อนักบอลไม่มี
อ่า
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยว
เราก็มองไม่เห็นด้วยนะ
อ่าให้จบก่อนเดี๋ยวจะมาดูเสื้อกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ต่างคนต่างชอบนะครับสักพักถ้าเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปลี่ยนผู้ผลิตก็อาจจะได้กลับไปใช้ธงชาติก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
อืมครับ
อ่าอย่างชุดนี้มีโลอ่ามีตาพระมหามกุฏ
ครับ
แซมเข้ามานะครับ
ใช่ครับ
อ่าสมัยก่อนติดธงก็เรียกร้องให้ใช้โลโก้บอกไม่อินเตอร์เดี๋ยวนี้พอติดโลโก้อยากให้ติดธงบอกครั้งดีเหมือนเพื่อนๆในอาเซียนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ่า จากคุณสกายวอล์กเกอร์เหมือนเดิม
อ่านะครับ ผมคนนึงเลยครับที่อยากได้มากตอนนั้นแต่พอเห็นโลโก้ที่มันชนะเลิศแทบสุดเห็นแล้วไม่รู้สึกฮึกเหิมหรือน่าเกรงขามเลยนะฮะ
เออตอนนั้นก็ไม่ประท้วงแล้วครับ
มันไม่มียุคนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนสมัยนี้นะ
อ๋อ
อืม
อ่าการประกวดนี่เป็นแบบว่า ประกวดแล้วเนี่ยแล้วอยากวิจารณ์อยากอะไรในอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะ
อาจจะปรากฏกันลับๆหรือเปล่า ไม่ได้เลยอืมครับ
จบแล้วจบเลย
ครับ
เออไม่มีการเหมือนอินเทอร์เน็ตสมัยสมัยนี้
เอามันทั้งทั้งโลโก้ทั้งธงชาติไปเลยดีไหม
ทั้งทีมชาติ
อ่า
โลโก้อยู่ตำแหน่งเดิมธงชาติมาอยู่กลางหน้าอก
อืม
แบบนี้โอเคไหมถ้าผมเป็นนายกสมาคมผมก็จะทำแบบนั้นแหละ
อ่าฮะ
อ่า
ยากครับผมที่จะเป็นนายกครับเพราะเขาไม่ลงง่ายๆหรอกครับ
อ่าจากคุณ สไตเกอร์นะครับอ่านะฮะ
ครับผม
อ่านี่คือ Thailand Nation โดย Nike นะครับปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
อ่าอันนี้จะมีโลโก้ช้างน้อยแล้วก็มีธงชาติไทยคาดอยู่หน้าอกเลย
อืม
ด้วยก็ดูดีนะครับ
คือมันกลายเป็นลายของ
ค่ะ
อื
เสื้อไปมันไม่ใช่เป็นโลโก้นะเป็นตรามันเป็นลายของเสื้อไปนะโดยเฉพาะแบบสุดท้ายใช่ไหมฮะที่แบบว่าเป็นเป็นเป็นคาดที่ที่เราคุยกัน
ม ครับ ครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะไม่มีโลโก้ทีมชาตินะซึ่งการมีโลโก้ทีมชาติในในมุมมองผมคิดว่า มันแล้วแต่กรณีนะ
ครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าจะยึดว่าคือใช้อันนี้ไปเลย
ถ้าโลโก้เราจะเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ไม่ขลังอีกใช่ไหมครับ
ยาวๆใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าโลโก้อะ หมดวาระตามนายกสมาคม
ไม่ใช่สโมสร เออ
สี่ปีหมดสี่ปีเปลี่ยนใหม่มันก็ไม่ขลังอีก
อืมอะไร
อ่าสี่
ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้น
ปีเปลี่ยนสี่ปีเปลี่ยน
นี่ยุคดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับคุณเจแปน
ยุคดั้งเดิมครับน่ายุคดั้งเดิมนะฮะนี่น่าจะมาจากภาพพิพิธภัณฑ์สวัสดิศาสตร์นี่ครับ
อืม นี่
ครับ
เฮงซังกับปิยพงศ์นะฮะ เอ่อหน้าเหมือนเทพบูมไหม
เหมือนนะ
เหมือนนะ
น่าจะเป็นญาติกันนะผมว่า
เออ อะไรอย่างนั้นนะ
ถ้าไล่ลำดับญาติอาจจะเจอกันอยู่
ก็เอาดูรูปก่อนเป็นรูปของตาธงชาติในทีม
ครับ
ค่ะ
เสื้อทีมชาตินะครับอ่า กี่ปีอะปีสองเจ็ดนู่นน่ะเห็นไหม
ครับก็แค่มียี่ห้อเสื้อกับธงชาติไทย
อ่าแค่นั้นเองนะฮะแต่ใส่เหมือนมาเลใส่สีเหลืองไม่รู้ว่าทีมชาติมีสีเหลืองด้วยนั่นน่ะ
ครับ ครับ
อ่านี่เป็นอ่าเอเชียนเกมปีเก้าแปดนะฮะ
ครับ
อ่า
นี่ก็ตาใช้ธงชาติไทย
ไม่ใช่นะไม่ใช่แต่ ใช่ไหม
นี่มีสนอโล่งสว่างครับ
ซีเกมซีเกมนะฮะเป็นซีเกมนะ
หมายเลขหกยืนอยู่แถวหลัง
อืมนะฮะก็มีตาธงชาตินะครับ
ครับ
ที่หน้าอกนะครับไม่ใช่โลโก้เหมือนสมัยนี้
จะดูแล้วเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นทีมชาติไทยแน่นอน
อ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ยังไม่มีโลโก้ยังไม่ไม่ประกวดโลโก้ยุคนั้นอ่ะยังไม่ประกวดโลโก้อ่าจะมาประมาณปีเก้าแปด
อืมครับ
เก้าเก้า สองพันนะฮะ
แล้วเขาจะทำไว้ทำไมคะแค่ธงชาติเล็กๆข้างหลังอ่ะ เออ
คือให้มันมีบ้าง
นี่คือหมายถึงว่าชุดปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ชุดปัจจุบันนะฮะอ่ะ
เออ
ก็เป็นโลโก้ช้างน้อยแล้วมีตาพระมงกุฎนะครับอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตาแกนสปอร์ตนะฮะแล้วตรงอ่าด้านหลังมีธงชาติหน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ
แล้วข้างในเสื้อจะมีอ่า
ที่ต้นคอนิดนึง เป็นบอกไซส์แล้วก็เป็นแผนที่ประเทศไทย
อ่า ไอแผนที่ประเทศไทยแล้วเขียนว่ารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยและเขียนว่าทีมชาติไทยข้างบนนะครับอ่าเป็นตาของแกนสปอร์ตนะแกนสปอร์ตทำมาก็เน้นรายละเอียดดีนะผมว่านะฮะดีกว่าไนกี้นิดนึง
ครับ ครับ หรือเขาอาจจะคิดว่ามีธงชาติไทยอยู่ในโลโก้ช้างน้อยแล้วก็ได้
อะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ของ
ครับ
เอฟ พี ที ครับยุคหนึ่งนะครับก็มีตาเป็นตาธงไตรรงค์นะฮะอ่าแล้วพยายามออกแบบให้เป็นอ่า
ครับ
สีของธงชาติน้ำเงินแดงขาวนะฮะโดยเน้นตรงนี้เป็นหลักนะฮะอ่าอันนี้เป็นตัวที่ว่านะฮะเป็นของเอฟพี
โอ้โหนี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ที อืมเป็นตัวก็สวยดีนะเป็นธงชาตินะฮะ
ตัวนี้ ครับ
อืมที่นี่ผมว่าสวยเหมือนกันนะชุด
แม่แฟนบอลไทยก็เอาใจยากจริงๆนะ
ชาติ ครับผม
พอมีโลโก้ก็อยากได้ธงชาติ
อ่า อ่านี่ดูนานาชาติครับทำสองอันเลย
มีของญี่ปุ่น ครับ
ทั้งโลโก้นะฮะตานกอะไรนก
ก็ก็สวยดีนะ
เออ
มีครบเลยคราวนี้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
แต่นี่ของ Adidas มันสวยอยู่แล้วอ่าตัวสีน้ำเงินนะครับก็สวยดีนะครับก็ทำอย่างนี้ได้นะ
อืมครับ ก็ทั้งโลโก้และธงชาติ
อืมนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเป็นของ Adidas นะฮะของญี่ปุ่นทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
อ่าก็มีทั้งโลโก้และก็ตาธงชาติ
ใช่ครับผม
อ่าอาทิตย์อุทัยของเขา
มีชื่อประเทศอีกด้วยนะเขียนเจแปนไว้อีกด้วย
อืม อ่าแล้วก็ เอ็กซ์ ไอ นะฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ผมนะฮะอ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็
เวลาหมดหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ก็อย่าลืมนะครับจบรายการ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปฉลองกันยังไง
อ่า
ค่ะ
ก็เผาๆนิดนึง
อ่าเขา
เมา
รักษา
ดาวที่ไหน
อย่าขับ
สุขภาพด้วย
ก็
อืม
ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่าขับขี่ปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
อ่าเมาไม่ขับสำคัญที่สุดนะครับ
ครับรายการเราก็ขออวยพรปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
อ่าอย่า อืมครับขอให้ท่านทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
อ่านะฮะ
เมียเก่าทิ้งไป
เมียใหม่ต้อนรับเมียใหม่มา
กับต้อนรับเมียใหม่มาโอเค
ส่งโอเคครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนครับ
ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ